อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วิเคราะห์บอลยูโรปาลีก เรอัลโซเซดัดปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ณ สนามอาลีอันสเตเดียม ในเวลาเที่ยงคืน ห้าสิบห้า นาที แมนยูไนเต็ดต่อปอปอ เจ้าถิ่นนัดนี้เรอัลโซเซดัดทีมยังขาดลูก้าซาเยลี่กับมิเกลอังเคลโมยา แต่ที่จะลงก็ยังลงแน่นเต็มทีม อเล็กซานเดอร์อีซัก ดาวยิงตัวหลักชาวสวีเดนนำทัพมา ผนึกกำลังด้วยปีกอันตรายมิเกลโอยาซาบาว และจอมเก๋าอย่างดาบิดซิวาบัญชาเกม ส่วนทางฝั่งผีแดงของโอเลกุน่าโซชา เกมนี้ปรับทัพหลายจุด พักแกนหลักไว้เพื่อลุยเกมลีก ทำให้ในด่านนัดนี้จะเป็นดีนเฮนเดอร์สันลงเฝ้าเสา กองหลังเอริกไบยี่ยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์แนวรุกจัดบูโน่แฟร์นันเล่นผนึกกำลังกับมาคารัสฟอร์ดและอองโตนี่มาซิยาว เกมคู่นี้น่าสนใจเหมือนกัน เรอัลโซเซดัดจะดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยที่ทีมจากสเปนชนะรวด สอง เกมติด และอันดับในลีกก็มาดีด้วยโดยรั้งอันดับที่ ห้า จะพบกับผีแดงที่ไม่แพ้ใครมา ห้า เกมติดทุกรายการ แต่ก็ไม่ได้ชนะไปซะทุกเกม ยังมีผลเสมอซึ่งไม่ดีมากเท่าไหร่ ราคาบอลออกมาปอปอวัดใจกันไป หากจะดูถึงผู้เล่นทั้งสองทีมแล้ว ชุดนี้ก็ไม่ได้ห่างไกล และงานก็ไม่ได้ง่ายเลยสำหรับผีแดง เกมนี้แนะนำให้วางรองไป แล้วฝั่งเรอัลโซเซดัดไม่น่าจะพ่ายในเกมนัดนี้ในบ้าน ผลที่คาดเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เปิดอันดับค่าเหนื่อยนักเตะแมนยูไนเต็ดหลังจากเมสันกรีนวูดต่อสัญญายาวไปแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมเงื่อนไขสามารถขยายได้อีกหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อย รายงานระบุดาวยิงวัย สิบเก้า ปีจะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มจาก สี่หมื่น ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสน บาทต่อสัปดาห์เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สาม ล้านบาทต่อสัปดาห์ ส่วนนักเตะปีศาจแดงที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในเวลานี้คือดาวิด ดีเคอาร์ในด่านทีมชาติสเปนที่ได้รับสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบสี่ ล้านบาท ตามมาด้วยพอล ป็อกบา กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสที่รับอยู่สัปดาห์ละ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์หรือราวๆ สิบเอ็ดล้านหกแสน บาท อันดับค่าเหนื่อยนักเตะแมนยูไนเต็ดหลังกรีนวูดต่อสัญญา อันดับหนึ่ง ดาวิด ดีเคอาร์ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ อันดับสอง พอล ป็อกบา สอง แสนเก้าหมื่น ปอนด์ อันดับ สาม อองตอนี่มาซิยาว สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ อันดับ สี่ มาคัส รัชฟอร์ด และเอดิสัน คาวานี่ สองแสน ปอนด์ อันดับ หก แฮร์รี่ แม็กไกวร์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปอนด์ อันดับ เจ็ด ควรมาต้า หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ อันดับ แปด ลุคชอ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ อันดับ เก้า เฟร็ด วิกตอร์ เดเดเลฟ และเนมันยามาติช รวมไปถึงดีนแฮนเดอร์สัน และดอนนี่ฟันเดเบก หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ อันดับ สิบสี่ บูโน่ แฟร์นันด์ หนึ่งแสน ปอนด์ อันดับ สิบห้า อเล็กซ์ เตเลส เก้าหมื่นสามพัน ปอนด์ อันดับ สิบหก อารอน วาน บิซาก้า เก้าหมื่น ปอนด์ อันดับ สิบเจ็ด เอริก ไบยี่ แปดหมื่น ปอนด์ อันดับ สิบแปด เมสัน กรีนวูด และฟิลโจนส์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ อันดับ ยี่สิบ เซอร์กิโอ โรเมโร เจ็ดหมื่น ปอนด์ อันดับ ยี่สิบเอ็ด สกอตต์ แม็กโทมิเน่ หกหมื่น ปอนด์ อันดับ ยี่สิบสอง แดเนียล เจมส์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ อันดับ ยี่สิบสาม อักเซล ทวนเซเบ้ สี่หมื่น ปอนด์ และอันดับที่ ยี่สิบสี่ ลีแกลน สามหมื่น ปอนด์ มาคาราฟอร์ดกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับเกียรติให้ขึ้นปกนิตยสารไทม์หลังเจ้าตัวโพสต์รูปดังกล่าวลงอินสตาแกรมให้แฟนบอลได้รับทราบข่าวดีเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดาวยิงทีมชาติอังกฤษติดอยู่ใน หนึ่งร้อย บุคคลทรงอิทธิพลของคนรุ่นใหม่ โดยอยู่ในหมวดของผู้ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุน หลังจากเดินหน้าสร้างคุณงามความดีเอาไว้อย่างมาก ในช่วงที่เกิดวิกฤตการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อปีที่แล้ว แรชฟอร์ดมีส่วนเคลื่อนไหวทางกิจกรรมทางสังคมหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการรณรงค์จัดหาอาหารกลางวันฟรีเพื่อเด็กด้อยโอกาสทั่วประเทศ และช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่อยู่อาศัย ส่งผลให้ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น เอ็ม บี อี และรางวัล บี บี ซี Sport Personality of the Year Award มาแล้ว ก่อนหน้านี้เคยมีนักกีฬาที่ขึ้นปกนิตยสารไทม์มาแล้วอย่าง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ปีกจากลิเวอร์พูล เลบรอน เจมส์ ไทเกอร์ วูด นาโอมิ โอซากะ และอเล็กซ์ มอร์แกน เป็นต้น